วันนี้นะครับพาเพื่อนๆนะครับมาพักผ่อนมาเที่ยวชายทะเลที่ถนน เลียบชายทะเล วันนี้ไม้ไม่ไม่เอามาไม้ยังมาไม่ถึงนะครับ ปกติจะมีไม้เสียบคอตรงเนี้ยแต่ว่าสั่งมายังไม่มาไม่ถึง นะครับ วันนี้ในที่นี่ ถนนเลียบชายทะเล จังหวัดชลบุรีนะครับ ทางเข้าอ่า ทางเข้าอ่าท่าเรือ นี่ครับท่าเรือพีหรือว่ากลุ่มอ่าประมง
พี
ท่าเรือพีนะครับ แล้วก็จะมีที่นี่จะมีตลาดนัดทุกวันเสาร์นะครับ ที่ตลาดท่าเรือพีเนี่ยเข้าไปซ้ายมือนะครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยว นะครับจำนวนมากเลย อ่าผมว่ามีมีไม่ต่ำกว่าสี่ห้าพันคนนะครับ ตอนนี้ก็คือรถจอดเต็มประมาณสิบกว่ากิโลเมตร แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นชายทะเลนะครับชายทะเลเขาเรียกว่าถนนเลียบชายทะเลจังหวัดชลบุรีวันนี้เรามาพักผ่อนกันแบบบ้านๆมาแบบไม่ได้เตรียมตัวตอนแรกตั้งใจจะไปบางแสนนะครับพอดี นึกยังไงนะครับ อยากมาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างกันเลยอ่ะวันนี้ก็เลยแวะมาเดี๋ยววันนี้เรามากินไข่แมงดาทะเลกันนะครับ ที่นี่นะครับถนนเลียบชายทะเล จังหวัดชลบุรีกับนักข่าวบ้านนอกครับ มาที่มากินสัตว์ประหลาดกันครับเนี่ย นี่ครับ กินสัตว์ประหลาดกันไหม